ปหาราธสูตร เล่มที่ยี่สิบสาม ใน ว่า กาลครั้งหนึ่ง พระพุทธองค์ ทรงประทับนั่งที่ ต้นสะเดา เวรุวคาม หรือกรุง เวรัญชา กรุงเวรัญชาเป็นที่ประทับอยู่ของพวกเวรุยักษ์ มียักษ์ตนหนึ่งชื่อว่า ปหาราธะ มียักษ์ตนหนึ่งชื่อว่าปหาราธะ ปหาราธะนี้มีความปรารถนาที่จะเข้าเฝ้าพระพุทธองค์ถึงสิบสองปี แต่ไม่เคยเข้าเฝ้าสักที และก็ได้สบโอกาสเมื่อพระพุทธเจ้าได้นั่งที่ต้นสะเดา ซึ่งใกล้กับ คามคามนี่แหละคามหรือว่าป่าไม้เนาะ คามเวรุคาม ตรงนั้นพอดี ก็ได้ก็ได้มีโอกาสสนทนาธรรมกับพระพุทธเจ้า แต่พระพุทธเจ้าก็ได้รู้ด้วย ทิพจักขุญาณ หรือ รู้เลยทิพจักขุญาณด้วยญาณของพระพุทธเจ้าแล้วว่า มหาราธะ มีความรู้อะไรมีความสามารถอะไรมีความเชี่ยวชาญอะไรในสติปัญญา พระพุทธเจ้ารู้แล้ว ว่าเขาจะตอบอะไรได้ดีจะถามอะไรเขาแล้วเขาจะพิรม เขาจะพิรมแล้วก็ตอบได้หมด พระพุทธองค์ก็เลยถามว่าปหาราธะ ได้ ได้รู้ว่าท่านเนี่ยมีความพิรมชมชอบ ในมหาสมุทร มหาสมุทรนะมีอะไรที่น่าพิรม ชมชอบของท่าน ท่านถึงมีความชื่นชมชมชอบในมหาสมุทร ปหาราธะว่าโอ้มหาสมุทรเนี่ย มีข้าพเจ้านิยมชมชอบมีความอัศจรรย์อยู่แปดประการพระเจ้าค่ะ นะเป็นการปุจฉาวิสัชนาธรรมระหว่างปหาราธะ จอมอาสูร เขามีพี่ชายนะเวทเวทปจิตตินี่แหละคือเวทพระเวสสุวรรณแล้วก็พระรา ราหุลินทะคือพระราหูแล้วก็ปหาราธะเขามีพี่น้องอยู่สามคน ก็มีพระราหูมีพระเวส พระเวสนะพระเวสสันดรก่อนนะ พระเวสสุวรรณพระเวสสุวรรณ แล้วก็ปหาราธะสูตรเขามีพี่น้องเยอะ แต่พระพุทธเจ้าก็ ก็เป็นการสนทนาสดเลยนะ กับปหาราธะระหว่างพระพุทธเจ้ากับปหาราธะเนี่ยปหาราธะก็ ก็เลยก็เลยขึ้นว่า ความน่าภิรมย์ในมหาสมุทรประการที่หนึ่ง มหาสมุทร ลาด ลุ่ม ตามลำดับไม่ลึกชันเหมือนหุบเหว มหาสมุทรมีความ ลาด ลุ่ม เป็นลำดับ ไม่ลึกชันเหมือนหุบเหวแกว่าข้อที่หนึ่งประการที่หนึ่ง แล้วพระพุทธและธรรมะของพระพุทธองค์ล่ะพระเจ้าข้าเป็นเช่นไร พระพุทธพระพุทธองค์ก็ตรัสเหมือนกันว่า ในธรรมวินัยของเรา ธรรมวินัยของเราก็เป็นไปตามขั้นตอนเป็นไปตาม ลำดับ ไม่ใช่ว่าจะได้บรรลุมรรคผลนิพพานในเร็วพลัน ในเร็วพลัน ไม่ใช่ธรรมะของพระพุทธองค์ก็เป็นตามลำดับก็มี ปริยัติปฏิบัติปฏิเวท มีการศึกษาแล้วก็มีศีลสมาธิปัญญาอย่างนี้มีการรักษาศีลมีการทำสมาธิอย่างพวกเราเนี่ย ก่อนจะได้บรรลุไม่ใช่ว่าจะบรรลุปุ๊บปั๊บเลยนะไม่ใช่ สามวันบรรลุแล้วนี่ก็ไม่ใช่ เป็นไปตามลำดับ อ่าครับอย่างในข้อที่หนึ่ง ปหาราธะ ข้อที่ประการที่สอง มหาสมุทร ไม่ล้นฝั่ง มหาสมุทรเนี่ยบอกว่า ไม่ล้นฝั่ง มีความเต็มเปี่ยม พระพุทธองค์ก็ตรัสเหมือนกันว่าในธรรมวินัยของเราก็เหมือนกันภิกษุในธรรมวินัยของเรา ก็ ไม่นอกสิกขาบท ไม่ออกนอก สิกขาบท มีการ ปฏิบัติมาก ปฏิบัติยิ่งในธรรมวินัยเช่นกัน ส่วนมหาสมุทรเขาบอกว่าเขา เต็มเปี่ยมไม่ล้นฝั่ง ของเราก็เหมือนกันสิกขาบทของเราก็เต็มเปี่ยม เหมือนกันในธรรมวินัยของเรา นี่พระองค์ท่านตรัสอย่างนี้ ประการที่สาม มหาราธสูตรบอกว่า มหาสมุทรไม่เกลื่อนด้วยซากศพ ถึงแม้จะมีซากศพคลื่นในมหาสมุทรก็จะ ซัดซากศพออกจากฝั่งขึ้นสู่บก ความอัศจรรย์ ที่ปหาราธะได้พูด พระพุทธองค์ก็ตรัสต่อไปเหมือนกันว่า ในธรรมวินัยของเราก็เหมือนกัน พระภิกษุในธรรมวินัย ของเรา ผู้ ทุศีล ผู้มีบาปอาจาระ ไม่สะอาด ประพฤติ ชั่ว สงฆ์ก็จะ ขับ ไล่เธอออก สงฆ์ก็จะขับออกวัด คำว่า วัดหรือเรียกภาษาปกติว่าคือคว่ำบาตร ก็หมายถึงว่า พระภิกษุผู้ทุ ศีล ผู้มี บาปไม่พฤติไม่ปฏิบัติใน สิกขาบทไม่ประพฤติบอกว่าประพฤติไม่ปฏิบัติบอกว่า ปฏิบัติอย่างเงี้ย ไม่ได้กระทำการปฏิบัติ เขาก็จะอยู่ไม่ได้ก็จะเกิด ก็จะเกิดการ ขับออกโดย อัตโนมัติโดยธรรมวินัยของพระพุทธเจ้าโดยบาปอกุศลที่ที่เกิดขึ้นเอง เกิดความเร่าร้อนไม่สบายจิตไม่สบายใจ ภิกษุที่ไปละเมิดสิกขาบท ขั้นสูง อย่างนี้เป็นต้นนะ ประการ ต่อไป มหาสมุทรนี่มี แม่น้ำใหญ่ แม่น้ำใหญ่ๆเนี่ยหลายสาย แม่น้ำใหญ่ๆห้าสาย หลั่งไหลเข้ามายังมหาสมุทรมหาสมุทร ก็ ก็ไม่ ก็ไม่พร่อง มหาสมุทรก็ไม่พร่อง แม่น้ำใหญ่ๆที่ห้าสายว่าแม่น้ำคงคาแม่น้ำยมุนาแม่น้ำอจิรวดีแม่น้ำ แม่น้ำคงคาแม่น้ำยมุนาแม่น้ำอจิรวดีแม่น้ำ นาหี แม่น้ำอสารภูแล้วก็แม่น้ำนาหีห้าพอดีคงคายมุนาอจิรวดีสารภูนาหี ไหลเข้ายังมหาสมุทร มหาสมุทร ก็ ไม่พร่อง รองรับได้ นั่นคือประการที่ห้า มหาราธะกล่าวอย่างนั้น พระองค์ก็ตรัสเหมือนกันว่า ในธรรมวินัยของเราก็ ก็เหมือนกันนะ ใช่ไหมอ๋อยังยังไม่ใช่ยังไม่ใช่แล้ว เออคือคือละโคตรละนามเรียกว่ามหาสมุทรคือแม่น้ำสายใหญ่ห้าสายหลั่งไหลเข้ามามีแม่น้ำคงคาแม่น้ำยมุนาแม่น้ำอจิรมาดีแม่แม่น้ำสารภูแม่น้ำนะหีที่ไหลเข้ามายังมหาสมุทรมหาสมุทรก็ ก็ไม่ ละโคตรละนามก็ยังเป็นมหาสมุทร อยู่ชื่อเดิม พระพุทธองค์ก็ตรัสว่า ในธรรมวินัยของเราก็เหมือนกันพระภิกษุที่เข้ามาก็ย่อม มีชื่อเดียวคือ พุทธสากยบุตร เป็นพุทธสากยบุตรและก็ต้อง ไม่มีก็ต้องละซึ่ง กษัตริย์พราหมณ์แพทย์สูตร ก็ละโคตรนามนี้เหมือนกันจะเป็นกษัตริย์เป็นพราหมณ์เป็นแพทย์เป็นสูตรก็ต้อง มาลด มาละแล้วก็มาเป็นชื่อเดียวคือ ศากยบุตรนั่นเอง ประการ ที่ห้า ประการที่หก มหาสมุทร แม่น้ำทุกสายก็หลั่งไหลมามหาสมุทรแม้กระทั่งฝนอยู่บนท้องฟ้าก็ไหลเข้าสู่มหาสมุทร แต่มหาสมุทรก็ไม่พร่อง ไม่พร่องไม่บกพร่องรองรับได้ ไม่ก็ยังเต็มเปี่ยมไม่ล้นก็คือไม่คือไม่พร่องรับรองรับได้ตลอดว่างั้น พระพุทธองค์ก็ตรัสตอบกลับเหมือนกันว่า สงสาวกในธรรมวินัยของเราก็เหมือนก็มีเหมือนกัน ผู้ที่ ได้ยัง ถึง อุปเสสนิพพานธาตุ ก็ไม่พร่องไม่เต็ม ก็ไม่พร่องไม่เต็มเช่นกัน บรรลุเยอะๆก็ไม่เต็มไม่พร่องเหมือนกันบรรลุ ปฏิเสสนิพพานธาตุ เป็นต้น และประการต่อไป ประการต่อไปเป็นประการที่เท่าไหร่ เป็นประการที่เจ็ดเนาะ ประการที่หก มหาสมุทรนี่มี มีรสเดียวคือรสเค็ม มหาสมุทรนี่มีรสเดียวคือรสเค็มประการที่หก ธรรมวินัยของพระพุทธองค์ก็มีรสเดียวคือวิมุตติรส คือรสแห่งนิพพาน คือรสแห่งพระนิพพานเรียกว่าวิมุตติรส พระพุทธองค์ก็ตอบว่าเราก็เป็นรสเดียว เจ็ดมหาสมุทรมีรัตนะมาก เช่นแก้วมุกดาแก้วมณีแก้วไพฑูรย์สังศิลาแก้วประภาสเงินทองทับทิมมรกตเป็นต้น พระพุทธองค์ก็ตรัสเช่นเหมือนกันว่าในธรรมวินัยของเราก็มีเช่นกันก็มีสติปัฏฐานสี่ ก็คือกายเวทนาจิตธรรมแล้วก็มี สัมมาประธานสี่คือ เพียรระวังบาปเพียรระวังบาปเพียรระวังบาปที่จะเกิดไม่ให้เกิดอะไรประมาณนี้นะ สัมมาประธานสี่แล้วก็โพชฌงค์เจ็ดมีสติสัมโพชฌงค์วิริยะ อะไรไปทั้งเจ็ดแล้วก็มีอินทรีย์ห้า พละหก แล้วก็ อริยมรรคแปดนั่นเอง แล้วก็ส่วนประการต่อไปมหาสมุทรเป็นที่อยู่ของ สัตว์ใหญ่ มหาสมุทรนี่เป็นที่อยู่ของสัตว์ใหญ่ ก็มีบางลำบางตัวเนี่ย มีหนึ่งร้อยโยชน์สองร้อยโยชน์สามร้อยโยชน์ห้าร้อยโยชน์พันโยชน์หมื่นโยชน์ มีชื่อเอ่อเรียกปราติมิปราติมิงคละติมิติมิงคละอสุรนาค และคนธรรพ์อาศัยอยู่ที่นั่น พระพุทธองค์ก็ตรัสเหมือนกันว่าของเราก็มี มีผลสี่ มีมรรคสี่ผลสี่คือโสดาปัตติมรรคโสดาปัตติผลสกิทาคามิมรรคสกิทาคามิผลอนาคามิมรรคอนาคามิผลอรหันตมรรคอรหันตผล นะ ในการปุจฉาวิสัชนา เวรัญชสูตรที่อาตมาได้ ได้กล่าวมาก็ประมาณ ก็ประมาณเช่นนี้ เกินเวลาหรือเปล่า
อืม
เกินเวลาหรือเปล่า
ห้าหกสิบ ห้าเลย เลยไปฮอดเลขสิบก็ได้เทไปเลย
อ่า
เอาไปเลยเอาจนจบพุ่นละอาจารย์ บ่มี เอาจนจบพุ่นละ จบเอาจนจบ
อ่าโยม
สิบ
อ่าโยมอ่าโยมก็ทำ
สิบ
ทำสมาธิสักเอ่อสองนาทีก่อนนะสักสองสักสามนาทีผ่อนคลายอริยบท เดี๋ยว อาตมาลืมอันนี้มัน
เดี๋ยวเราสองที่ก่อน
เติมเติมสองที่ก่อน โอ้ย
สองเที่ยว
สองที่กาฟี่กาฟี่
ไม่มีหูแล้วไม่มีหูแล้ว
นี่สอง
เปลี่ยนวิญญาณแล้วมันหูหู
เปลี่ยนอริยบท ท่านอาจารย์ประกอบว่าบ่ให้ลุกนี้เด้อว่าซั่นเด้ โยมว่าหมายสิลุกไปเด้อปวดเหี่ยว เอาผู้ใดปวดเหี่ยวไปเข้าห้องน้ำได้เด้ เออไปเข้าได้อยู่ดอก ค่อยเป็นค่อยไปตามลำดับนั่นแหละ จะไปโดดล่องลูกเหวได้เลิกเติบได้เพราะมันมหาสมุทรได้ ห้ามห้าม ค่อยไปเด้ออย่าไปตกหลุมเด้อ
ภาษาธรรมะบางบางคำสิได้ฟังแล้วสิได้ไทยแปลเป็นไทยพุ่นเนาะยายเนาะ เอิ้นภาษาบาลี
อ่ะคุณคุณโยมเข้าใจไหมที่อาตมาพูดมีข้อสงสัยอะไรไหมที่ผิดพลาด
หมองถาม
เข้าใจไหมก็ที่ที่อาตมากล่าวนะก็คือมี
บ่อึดแต่หมองถาม
มียักษ์ชื่อว่าปหาราธะ
ไม่มีสมอง
กับพระพุทธเจ้าได้สนทนาธรรมกัน
อืม
ก็คือยักษ์เนี่ยแกมีความปรารถนาที่จะมาสนทนาธรรมกับพระพุทธเจ้า นานตั้งสิบสองปีแกก็ไม่มาจนจนพระพุทธเจ้าเนี่ยมานั่งประทับที่ต้นไม้สะเดาซึ่งเป็นที่อยู่ของเวรุยักษ์ที่เนชเนรัญญา นี่จะบอกว่าแม่น้ำเนรัญชรา อยู่ใกล้อ่า อยู่ใกล้คามอะไรนะ เนรัญชคามเนี่ยอยู่ใกล้เนรัญชคาม ก็เลยได้ ได้ทูลถาม พระพุทธองค์ทูลถามความภิรมย์ชมชอบของยักษ์ปหาราธะนะ ว่าแกชมชอบอะไรแกก็ได้ บอกว่าแกชมชอบมหาสมุทรนะเพราะมหาสมุทรนะมันไม่ลึกมันไม่ชันเหมือนหุบเหวแกก็เลยชอบ แล้วก็มหาสมุทรเนี่ยแกบอกว่า เต็มเปี่ยมมหาสมุทรนี่มีความ มีความเต็ม เต็มเปี่ยมไม่เหือดแห้ง มีการเต็มเปี่ยมอยู่ตลอดเวลา แล้วก็แกก็บอกว่ามหาสมุทรไม่เกลื่อนด้วยซากศพคือมันไม่มีซากศพถึงแม้ว่าซากศพจะลอยมาจากแม่น้ำคงคาหรือแม่น้ำยมุนาแม่น้ำอจิรวดีที่ที่พวกชาวอินเดียทิ้งศพลงไปเนี่ย มันก็ไหลลงมาสู่มหาสมุทร แต่มหาสมุทรนี่ก็ยัง ซัดพวกซากศพนะขึ้นสู่บกได้ทำให้ สะอาดทำให้มหาสมุทรนั้นมีความสะอาดอย่างนี้เป็นต้น แล้วเขาก็บอกว่า มหาสมุทรเนี่ย มีแม่น้ำหลายสายไหลเข้ามาเนี่ย ก็ไม่เคยเต็มไม่เคยพร่อง ทั้งฝนทั้งอะไรตกลงมามหาสมุทรก็ยังเป็นมหาสมุทร จะมีชื่อไหนที่หลั่งไหลเข้ามาในมหาสมุทรก็ยังเป็นชื่อเดิมมหาสมุทรก็ยังเป็นชื่อเดิมคือมหาสมุทร อย่างนี้เป็นต้นนะ แล้วก็มหาสมุทรนี้ ก็มีเพชรนิลจินดามากในมหาสมุทรนะนะ เพชรพญานาคเพชรพญานาคีอะไรก็จะมีหมดนั่นแหละแล้วก็มีปลาตัวใหญ่ๆได้แต่พวกตัวใหญ่ๆลำตัวใหญ่ๆบางตัว พันโยชน์สี่ร้อยโยชน์ โอ้ยตัวใหญ่แท้ ตัวใหญ่ด้วยเนาะปลา
ห้าร้อยโยชน์ก็มี
หาระยศก็มีพันยศก็มี มีชื่อว่าปาลติมิปาลติมึงคะละนิติติมิงคะละพวกอาสูรพวกนาคพวกคนธรรมก็อยู่ในมหาสมุทรนั้นเป็นที่อาศัยของยักษ์ของนาคของคนธรรมอะไรประมาณนั้น ที่อาตมา ได้กล่าวมา แล้วก็ส่วนเรื่องการประพฤติการ ปฏิบัติก็ ว่าด้วย เรื่องของสติปัฏฐานสี่ คือกายเวทนา จิตธรรมที่พวกเราได้สะ สมบำเพ็ญปฏิบัติมา เป็นแก่นแท้ก็มาอยู่ที่สติปัฏฐานสี่ นั่นเอง เป็นไปตามลำดับ คำว่าสติปัฏฐานสี่ ก็หมายถึงว่าเราได้เอากายนำกายมาประพฤติ ปฏิบัติถือว่าเราเป็นผู้มีความ โชคดี กว่าคนที่ ไม่ ปฏิบัติเป็นโอกาสของคนดีเป็นโอกาสของคนมีความโชคดีอย่างพวกเราเพราะไม่ได้ไปมัวเมาลุ่มหลงใน อบายมุข ทางโลกเพราะเราได้ นุ่งขาว ห่มขาว เป็น สัญลักษณ์ความสงบ เป็นผู้ที่มาทำความเพียรเผากิเลส ให้เหือดแห้งให้ มอดไหม้ ด้วยการปฏิบัติ เช่นนี้จึงชื่อว่า เป็น ความโชคดี ก็ถือว่าได้เดินตาม พระพุทธเจ้า เพราะพระพุทธเจ้าความหมายของคำว่าพุทโธผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน แต่ความอัศจรรย์ของพระพุทธเจ้าคือทำให้ผู้อื่น บุคคลอื่นคล้อยตามพระพุทธเจ้า นี่ความอัศจรรย์ของพระพุทธเจ้าสามารถทำให้คนเนี่ยคล้อยตาม คล้อยตามในพระ คล้อยตามในธรรมสั่งสอนคล้อยตามในธรรมวินัย คล้อยตามในความ สงบ คล้อยตามในธรรม ธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานเป็นต้น เมื่อปฏิบัติแล้ว เราก็รู้สึกว่า มันเกิด เกิดตามธรรม ตามการ เป็นไปตามธรรมตามการไม่จำกัดการแม้พระพุทธเจ้าจะปรินิพพานไปแล้ว การกระทำก็ยังเกิดยังมีอยู่ปกติ บุคคล ผู้กระทำย่อมไม่เสื่อมส่วนผู้ใดประมาทผู้นั้นเสื่อมไม่ว่าจะเป็นครูบาอาจารย์ที่ประมาทครูบาอาจารย์ก็เสื่อมส่วนลูกศิษย์ ลูกหาผู้ได้ดำรงคงกระทำรักษาไว้ ก็ไม่มี วันเสื่อม ก็ยังเป็นอยู่อย่างนี้ ตลอดและถาวรตลอดไปธรรมะของพระองค์ จะไม่เสื่อมไม่เคยเสื่อม ออกจากเวไนยสัตว์ในมวลมนุษย์เพราะธรรมะของพระองค์มาช่วยมวลมนุษย์ ในเรื่องกายวาจาใจ และมนุษย์เมื่อเข้าถึงได้ทำถึงอธิให้ยิ่งคือการ รักษา จิต รักษาสมาธิรักษาปัญญาขึ้นมาให้ยิ่ง ก็จะเป็น ผู้ได้ รสแห่งพระสัทธรรมเป็นรสอันเลิศ รสแห่งพระธรรมเป็น รสอันเลิศบ่มันรถก็ยังพาเอาขับได้เหมือนคนละอันกันได้ เนาะ รถพระธรรมมันมันมันพระไปส่งรถได้โยรถอยู่กลางทางน้ำมันเบิด ขันโยมาพอบ้านยายดอกจันก็พ่อกันได้อยู่ ยายดอกจันมันก็เบิ่งอยู่เด้ เป็นแต่มีเงินมาเนาะมาเส้นน้ำมันก็เบิ่งอยู่เด้ อาจารย์มาเฮ็ดใส่มาเพิ่นไปเส้นแรงเสีย ตื่นเสียกักนี่นะ นะ อ่าก็สมควรอาจจะเวลาที่อาตมาได้วิสัชนาธรรมมา เพื่อที่จะได้ให้ครูบาอาจารย์ท่านได้ มีโอกาสมา พูดมาเทศธรรม ต่อไป ก็ขออนุโมทนาบุญในปีส่งท้าย ปีเก่าจะเข้าสู่ปีใหม่ ใน อีกไม่ สองสามวันข้างหน้าก็จะเข้าสู่การ ฉลอง ปีใหม่ ปีเก่าก็จะสิ้นสุดผ่านไป ด้วยคุณงามความดีของญาติโยมได้มาประพฤติ ปฏิบัติ เป็นผู้ออกจากบ้าน จากเรือน นำกายวาจาใจมาถวายวัดเพื่อปฏิบัติเป็นพุทธบูชาธรรมบูชา สังฆบูชากับครูบา อาจารย์ที่มา เทศแนะนำ คำสอน บางท่านก็ได้สติปัญญาบ้าง บางท่านก็ ยัง ฟัง รู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างก็ตามอัตภาพแห่งสติสมาธิปัญญา แต่ละท่าน แต่ละคน ด้วยธรรมทั้งหลายทั้งมวลขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยพระสัทธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยพระ เมตตา ธรรมด้วยพระ ด้วยพระเมตตามหากรุณาธิคุณขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วย พระปัญญาธิคุณขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยความกรุณาธิคุณขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วย ความเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า จงช่วยดลบันดาลประทานพรให้ญาติโยมผู้ที่มาประพฤติปฏิบัติธรรมในวันนี้ จงเป็นผู้มีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ความเป็นผู้มีสุข ปราศจากซึ่งกองทุกข์ทั้งหลายทั้งปวง ปราศ เป็นผู้ปราศจากซึ่ง คำว่า ไม่มีไม่ได้ไม่พบไม่เห็น ปรารถนาสิ่งใดที่จะเป็นการมีการเกิดการได้การมี การเห็น ก็ขอให้จงประสบผลสำเร็จแก่ญาติโยม ทุกท่านทุกคนสมความปรารถนา ดังจิตปรารถนาด้วยประการทั้งปวงด้วยเทอญ
เอาผู้ใดเอาค่ายไปแล้ว พ่อใหญ่หัว ใช่ล่ะเอาค่ายมาไหม บ่โอ้ฝากไปนั่งไว้
ดับอัน
วานพ่อใหญ่หัวเอาซ่องไปแต่เดียวนี้
ว่าน ดับดับอันให้นะดับอันนั้นให้นะ
เอาถวายการเทศ
ดับโทรศัพท์ให้นะ
ถวายการเทศบูชาธรรม ไทยธรรมเพิ่นเอิ้นว่าไทยธรรมเด้อ ถ้าไทยทานก็คืออาหาร สังฆทานเพิ่นเอิ้นว่าไทยทาน ถ้าเป็นการเทศเพิ่นเอิ้นว่าไทยธรรมเอาอนุโมทนาสาธุนำกัน สาธุ สา